สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราชินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE นะคะ กลับมาพบเจอกันกับอีกหนึ่ง episode ค่ะ ที่ฝนจะสรรหาเรื่องราวคดีดังๆ มาฝากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน วันนี้จะพาย้อนกลับไปประมาณสัก 20 กว่าปีก่อนค่ะ ได้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมที่ลึกลับซับซ้อนเหมือนประหนึ่งว่าจะเป็นอุบัติเหตุ แต่สุดท้ายแล้วมันกลับกลายมาเป็นเรื่องราวที่มีอุบัติเหตุมาเกี่ยวข้องจริงๆ แต่แฝงไปด้วยการวางยาและผลประโยชน์มูลค่ากว่า 40 ล้านบาทจากการทำประกันชีวิต หลายๆ ครั้งค่ะที่เราจะเห็นข่าวคราวการเสียชีวิตของบุคคลท่านใดท่านหนึ่ง แล้วก็มีตัวเงินเกี่ยวกับเงินประกันชีวิตเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องจนเราเนี่ยก็กลับมาตั้งคำถามว่ามนุษย์เรานั้นจิตใจทำไมยากแท้อย่างถึงจังเลย ถึงขั้นวางแผนฆาตกรรมเพื่อหวังเงินประกันชีวิตนะคะ วันนี้ 10 นาทีคดีดังจะขอย้อนรอยกลับไปในคดีในอดีตเกี่ยวกับเรื่องราวอุบัติเหตุ แต่ว่ามีการเอาประกันภัยกันเกิดขึ้น คดีนี้น่าสนใจตรงที่ว่ามันถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปี 2545 หรือราวๆสัก 20 กว่าปีก่อน หลังจากมีญาติของอดีตนายทหารอากาศยศนายพลท่านหนึ่งเนี่ยเข้ามาร้องเรียนกับกองปราบถึงการเสียชีวิตแบบไม่ชอบมาพากลในวัย 70 ปีจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ นอกจากนี้ยังมีบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งนะคะ ได้มาแจ้งความร้องทุกข์ให้ช่วยคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของนายอรุณ ซึ่งนายอรุณเนี่ยอายุเพียงแค่ 30 ปี เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และก็พบว่ามีการทำประกันชีวิตเอาไว้อย่างไม่ชอบมาพากลด้วย จากอุบัติเหตุทั้งสองคดีค่ะ มีตัวละครหนึ่งคนที่เชื่อมถึงกัน นั่นก็คือสาวใหญ่คนหนึ่งที่มีอาชีพเป็นนางพยาบาล โดยนายพลคืออดีตสามีคนที่2และนายอรุณเนี่ยก็คือสามีคนที่3ทั้งคู่ตายจากอุบัติเหตุคล้ายๆกันทำประกันอุบัติเหตุเอาไว้คล้ายๆกัน โดยมีเบี้ยวงเงินรวมทั้งสิ้นกว่า 40 ล้านบาท ความยุ่งยากส่งมาถึงกองปราบปรามค่ะ ก็ได้มีการนำกำลังเข้าขอตรวจค้นบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดพื้นที่กว่า 30 ไร่ในตำบลต้นตาล อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี แล้วก็มีการเชิญตัวนางพยาบาลรุ่นป้าวัย 45 ปีเนี่ยมาสอบสวน เมื่อเจอหน้าผู้สื่อข่าวค่ะ เจ้าตัวก็บอกนักข่าวว่าอย่าพึ่งให้เป็นข่าว เพราะคดีนี้เกิดขึ้นมา แล้วก็มีบริษัทประกันภัยไม่ยอมจ่ายเงินประกัน ทั้งที่ผ่านมาบริษัทก็จ่ายเงินไปแล้วกว่า 7 ล้านบาท ตำรวจนะคะใช้เวลาค้นกว่า 2 ชั่วโมง โดยมีการเก็บเอกสารสำคัญ รวมไปถึงใบสั่งยา ยาสมุนไพรต่างๆแล้วก็มีการเก็บตัวอย่างลายเซ็นของพยาบาลคนดังกล่าวไปตรวจสอบญาติของนายพลตั้งข้อสังเกตว่าการเสียชีวิตนายพลอากาศผ่านการรบมาอย่างโชกโชนเป็นคนมีสมาธิดีมากยิ่งในการขับรถไม่เคยมีประวัติการประมาทหรือดื่มเครื่องดื่มมึนเมาถ้าจะขับรถอีกทั้งตอนเกิดเหตุเนี่ยเห็นพยานบอกว่านายพลขับรถสายไปสายมาก่อนจะประสานงากับกระบะแล้วก็เสียชีวิตเมื่อปี 2543 ขณะที่คล้อยหลังไปประมาณ1ปีค่ะนายอรุณนั้นก็คือสามีคนที่3ของนางพยาบาลเนี่ยก็มาเสียชีวิตโดยบิดาของนายอรุณนะคะก็เคลือบแคลงใจการเสียชีวิตของลูกชายโดยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลูกชายบวชอยู่แล้วนางพยาบาลคนนี้เนี่ยก็มาทำบุญที่วัดอยู่บ่อยครั้งและบอกกับเจ้าอาวาสวัดที่นายอรุณบวชอยู่ว่าอยากจะได้คนขับรถเจ้าอาวาสจึงแนะนำให้รู้จักกันและก็แต่งงานกันในเวลาต่อมาก่อนที่จะมาเสียชีวิตจากการสอบปากคำนางพยาบาลผู้นี้นะคะเธอนั้นยอมรับว่าตนเองมีการปลอมแปลงเอกสารเอาประกันด้วยการปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์นะคะแต่ว่าก็ปฏิเสธในคดีการฆาตกรรมอดีตสามีทั้งสองคนขณะที่ศพของนายอรุณก็ได้ทำพิธีเผาไปแล้วญาติของนายอรุณบอกว่าหลังประสบอุบัติเหตุค่ะนายอรุณนั้นยังไม่เสียชีวิตโดยทันทีก็ไปรักษาตัวอยู่ประมาณ11วันก่อนจะออกจากโรงพยาบาลต่อมามีอาการกำเริบนั่นก็คือปวดหัวรุนแรงกระทั่งมีอาการโคม่าและเสียชีวิตในที่สุดนายอรุณได้เล่าถึงวันเกิดเหตุก่อนจะเสียชีวิตว่าไม่ได้อดนอนแต่มีอาการง่วงก่อนออกจากบ้านก็มีการดื่มกาแฟไป1แก้วตำรวจตรวจสอบการทำประกันของอดีตสามีทั้งสองคนของนางพยาบาลดังกล่าวก็พบว่าทั้งหมดมีด้วยกัน18บริษัทวงเงินกว่า40ล้านบาทในขณะที่ทางคดีตำรวจเนี่ยมุ่งตรวจสอบไปที่ยาต่างๆที่พบเป็นหลักฐานกว่า100รายการต่อมาตำรวจได้มีการส่งฟ้องนางพยาบาลคนนี้ถึง7ข้อหานอกจากคดีปลอมแปลงเอกสารปลอมแปลงลายมือแล้วยังมีคดีการวางยาเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นถึงแก่ความตายพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองและฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนต่อมาในปี 2547 ศาลชั้นต้นได้อ่านคำพิพากษาตัดสินจำคุกคดีปลอมแปลงเอกสารและปลอมแปลงเอกสารเพื่อรับประโยชน์รวมกันหลายกระทงแล้วก็มีการพิพากษาให้จำคุกอีก20ปีส่วนคดีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นมีบรรยายว่าจำเลยลอบใส่ยาที่ส่งผลต่อจิตประสาทให้ผู้อื่นดื่ม จนทำให้เกิดอุบัติเหตุต่อมาได้ลอบใส่ยาพิษในอาหารจนทำให้อาการกำเริบเสียชีวิตความผิดฐานพยายามฆ่านี้นะคะศาลพิพากษายกฟ้องเนื่องจากพยานหลักฐานของโจทก์ไม่ชัดเจนเพียงพอในปี 2548 ศาลอุทธรณ์ได้อ่านคำพิพากษาตามศาลชั้นต้นและปี 2551 ศาลฎีกาได้อ่านคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์เช่นเดียวกันเพราะหลักฐานไม่เพียงพอนั่นเองคดีนี้จึงเป็นอันสิ้นสุดก็คือโดนในความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารเท่านั้นเองแต่ในฐานความผิดพยายามฆ่านั้นก็ดิ้นหลุดไปได้เพราะว่าหลักฐานนั้นไม่เพียงพอนะคะอย่างไรก็ตามนะคะการทำประกันชีวิตในวงเงินสูงๆเนี่ยเราก็มีให้เห็นอยู่หลายครั้งหลายคราสามีฆ่าภรรยาตายลงทุนผลักตกหน้าผาก็มีนะคะอย่างข่าวต่างประเทศก็มีให้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียวคุณผู้ฟังฟังเรื่องราวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคะสามารถพิมพ์พูดคุยกันได้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ10นาทีคดีดังแล้วก่อนจะจากกันไปนะคะอย่างไรก็ตามฝนฝากกดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดรายการสาระดีๆวันนี้วราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาคุณผู้ฟังทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ